สวัสดีครับ สวัสดี FC เขมชาติ ชาแนลทุกท่านนะครับ วันนี้ เป็นวันจันทร์วันทำงานนะวันนี้ ตื่นสายแล้วครับไม่รู้ว่า จะทัน แม่ค้าหรือว่าถ่ายทำ วิถีชีวิตเช้าๆไหมครับ เมื่อคืนนอนดึกนะวันนี้ก็เลยตื่นสายนะครับ เดี๋ยวเราไป ชมกันครับว่าวันนี้ วิถีชีวิตแบบบ้านๆเนี่ยเขา ทำอะไรกันมั่งครับผมเดี๋ยวตามไปดูเลยครับ นี่ครับยังทันอยู่นะครับ ยังทันน้องส้มกับคุณยายอยู่นะครับ วันนี้ สวัสดีจ้าน้องส้ม
สวัสดีจ้า
นี่นะฮะแม่ค้าสวัสดีวันนี้แอดมินตื่นสายนะเนี่ยนึกว่าจะไม่
สวัสดีค่ะสวัสดีวันจันทร์
อ๋อสวัสดีวันจันทร์นะฮะ
ของมากมายหลายหลาก
มีแกงละโอนี่
นี่ถ้ามาช้าอีกนิดนึงหมดนะคะ
หมดเนี่ยอันนี้อะไรมั่งคะ
ต้มซุปไก่มันฝรั่งค่ะ
อ๋อ
หอมมาก อยากให้ได้กลิ่นจังเลยค่ะ
นี่ฮะ เนาะถ้ากินออกทีวีหรือว่าออก
ใช่
YouTube ได้เนาะสบายเลยนะ
ใช่
อันนี้มีอะไรคะ
แล้วก็ยำหมูยอค่ะ
หมูยอ
ยำหมูยอ
หมูยอแล้วก็
ผัดผักรวมมิตรใส่หมูจ้า นี่ก็จะหมดแล้วเหมือนกัน
จ้าเนี่ยฮะ ครับอันนี้
ปลาส้มทอด
ชิ้นละเท่าไหร่คะ
ชิ้นละ40 บาทจ้า
ค่ะใหญ่ใหญ่ใหญ่เบิ่มเลยนะฮะนี่ฮะ
ใช่ แล้วก็มีหอม มีพริกทอด
นี่ฮะ
มีกล้วยเล็บมือนาง
มีกล้วยนะฮะเล็บมือนาง
หวีละ15 บาทเองนะคะถูกเวอร์
นี่ถูกมากอันนี้ละกำ
สละ
สละเนาะสละเนี่ยฮะ
สละ ส้มโอ
หนึ่งอันนี้ส้มโอนะครับ
จ้า กล้วยน้ำว้าก็มีนะคะ
ครับผม
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็น
นี่นะฮะนี่นี่
บะหมี่แห้งของเราจ้ะ
นี่ฮะน้องส้ม
ใช่ บะหมี่แห้งหมูแด
จัดให้เกือบทุกวันเลยนะฮะเนี่ยเมนูนี้นะฮะเหลือแค่นี้นะครับอันนี้ก็เป็น
ง นี่ก็เหลือแค่นี้ แล้วก็ขนมต่างๆเลยค่ะ
ขนมต่างๆนะครับ
ขนมหวาน นมไทย นมปัง
ค่ะ
ขนมช็อกโกแลต
นี่นะฮะ
นี่ค่ะ 20 บาท
นี่
กล่องใหญ่ๆ กระปุกใหญ่ๆเลยจ้ะ 20 บาท
ใหญ่ๆเลยนะฮะนี่ฮะนี่ฮะ
20 บาทนะคะ
<laughs> นี่นะครับอันนี้เป็น
ขนมปังอันนี้จะบอกว่านุ่มมากเลยค่ะ
เนี่ยนะฮะน้องส้มการันตี
ไส้เผือกไส้ฝอยทองโหนุ่มนุ่มจริง
ครับ แอดมินก็การันตีนะฮะเพราะว่าจัดแล้วนะฮะนี่อร่อยอร่อยจริงนะฮะน้องส้มบอก
ฟังเว้ยๆยังร้องอ่ะ อร่อยจริงค่ะ ค่ะ
นี่ฮะ ไม่ว่าจะเป็นขนมชั้นขนมอะไรท
คุะ
กอ่ย่างนะฮะตะโก้ก็มีเนาะ
ค่ะ
อันนี้ตะโก้นะฮะทุกอย่างนะครับ FC ที่อยู่ใกล้ๆนะฮะนี่แม่ค้าคนสวยนะฮะนี่ฮะวันนี้ รีบมานะฮะเดี๋ยว บอกแล้วว่าประมาณ7 โมงนี้หมดแล้วนะครับ
ค่ะลูกค้ามาแล้วค่ะ มีต้มซุปไก่มันฝรั่งยำหมูยอผัดผัก
นี่ฮะลูกค้าน้องส้มก็มาแล้วนะครับ
ไปแล้วนะจ๊ะคุณพี่ โอ้โห หนูโสดนะ
นี่นะฮะ FC
จะบอกว่าจีบได้นะคะแม่ค้าโสดมาก
นี่ฮะ นี่ <laughs> FC ไม่ว่าลูกค้าน้องส้มก็จะออกมาซื้อนะ
โสดมากเลยค่ะ
นี่ฮะ
30พอ
นี่นะฮะ FC ทุกท่านนะฮะ น้องส้มบอกว่าอย่าช้านะเดี๋ยวหมดก่อนไม่ทันนะฮะแม่ค้าเก็บก่อนนะฮะ วันนี้สภาพ ท้องฟ้านะวันนี้ท้องฟ้าก็ โอเคนะฮะตื่นเช้ามาเมฆเยอะแต่ว่าท้องฟ้าแจ่มใสอยู่นะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ท้องฟ้านะครับ แต่ว่า <laughs> ทางโน้น เนี่ยทิศตะวันออกก็เมฆเยอะนะแต่ว่า ยังไม่เห็นแสงแดดนะฮะ นี่ฮะFC รีบๆตื่นกันแล้วก็ ไปทำงานกันนะครับเนี่ยเช้านี้นะครับระวังรถติดนะครับ นี่ฮะ ก็คุณยายจิต
มัด
วันนี้มีเมนูอะไรไม่รู้นะฮะคุณยายจิต
มีข้าวจี
ข้าวจี่นะครับเช้านี้นะครับข้าวจี่ยังมีนะครับ นี่ฮะ FC ทุกท่านครับนี่ฮะ ข้าวจี่คุณยายนะฮะ คุณยาย
ต้มมัดจ้ะ
นี่นะฮะสวัสดีครับคุณยายจิตครับ
สวัสดีค่ะวันนี้วันอะไร
นี่วันนี้มีโอ้โห
ข้าวต้มมัด
FC ครับนี่ฮะวันนี้
ร้อนๆค่ะ
นี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่ของคุณยายวันนี้มีข้าวต้มมัด นี่นะฮะ
เดี๋ยวลองดู
นี่
ทำมันเดียว
ข้าวต้มไส้อะไรคุณยาย
กล้วยจ้ะ
กล้วยเนาะ
ทำกล้วยค่ะ
โอ้นี่นะข้าวต้มมัดนะฮะเหลือเท่านี้นะครับ FC นี่ฮะเมน
ยังูห่อไม่หมด
แบบ บ้านๆข้าวต้มมัดอะไรพวกนี้
ยังไม่ว่างเลยข้าวต้มมัด
ก็มีที่คุณยายจิต ที่เดียวนะฮะนี่ฮะ
ใช้ไอ้กล้วยค่ะ
ส่วนมากแกก็จะทำ
แบบอีสานบ้านเฮา
แบบพื้นบ้าน นี่แหละฮะ แบบอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อนี่มาเด้อครับมาอุดหนุนกันได้เลยครับเนี่ยของ
ข้าวต้มบ้านเฮานั่นแหละ ข้าวต้มบ้านเฮาจ้าข้าวต้มจ้า
คุณยายจิตเด้อครับนี่ครับนี่
ใส่กล้วยใส่เกลือใส่นี่แหละ
นี่นะฮะ น่าทานนะฮะ FC ฮะร้อนๆเลยฮะนี่คุณยาย เนี่ย เพิ่ง เอาลงมานะฮะนี่ฮะ นี่ร้อนๆเลยฮะ
เอา
นี่ครับนี่
เสียมให้เขาเบิ่งแน
นะของคุณยายนะฮะนี่ฮะ
่ เนี่ยเอา
เห็นไหมฮะคุณยาย
เสียม
โอ้ขอบคุณครับคุณยาย นี่ครับ FC ทุกท่านครับนี่
เสียม
บอกได้เลยว่าอร่อยนะฮะควันออกเลยฮะ คุณยายจิตใจดีนะฮะ แอดมินได้ หนึ่งลูกนะฮะ <laughs> เช้านี้ นี่ฮะขอบคุณคุณยายจิตนะครับนี่ครับ อร่อยมากครับเนี่ย หาทานยากนะครับเมนูอย่างนี้ครับ
ข้าวต้มบ้านๆค่ะบ่ใส่กะทิค่ะ
นี่ฮะบ้านๆนะฮะ ใส่ข้าวใส่กล้วยแล้วก็ ห่อใบตองใส่เกลือนิดหนึ่งแล้วก็ต้มนะฮะ นี่นะฮะ ข้าวต้มมัดนะครับของคุณยายจิตนะครับอย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันครับ FC ทุกท่านครับ นี่ เช้านี้หลวงตาท่านก็มารับบาตรหรือบิณฑบาตในหมู่บ้านเหมือนเดิมนะครับนี่ครับ นี่นะครับหลวงตาท่านก็มารับบาตรบิณฑบาตเหมือนเดิมนะครับ คุณยายจิต ก็รอใส่บาตรอยู่นะครับนี่ฮะ นี่ฮะคุณยายจิต จะใส่บาตรทุกเช้านะครับนี่ครับน้องส้มก็
มาเป็นเอาอะไร
นี่นะฮะรอ น้องส้มเลยวันนี้กางร่ม <laughs> นี่นะฮะ
จ๊ะ นมน่ะไอ้นม มันไม่ได้ไปแล้วอะค่ะลุงยง
นี่นะลูกค้า
จ้ะ
นี่นะครับคุณยายจิตแล้วก็ เนี่ยนะฮะ รวมด้วยชาวบ้านหรือว่า อะไรหลายๆท่านนะครับท่านก็ใส่บาตรกันทุกเช้านะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็น วิถีชีวิตนะฮะที่ทางเราเนี่ยต้องทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะฮะ นี่ฮะก็ต้อง ใส่บาตรทำบุญกันนะครับเพราะว่าพุทธศาสนาเราต้องช่วยกันทนุบำรุงศาสนานะครับ ควบคู่กันไปกับชาวบ้านนะครับนี่ฮะ หลวงตาท่านก็มารับบาตรนะฮะบิณฑบาตนะฮะวันนี้ครับ นี่ฮะก็คือเป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆจริงๆนะฮะ เช้ามาบางคนก็ต้องตื่นแต่เช้ารีบไปทำงานนะบางคนก็ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ตื่นนะฮะเพราะว่าอาจจะเข้างานสายนะครับ แต่ละหน้าที่การงานแต่ละอย่างนี้ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างน้องส้มนี่ก็ต้องตื่นแต่เช้านะ แม่ค้าฮะตื่นสายก็ไม่ได้ <laughs> นี่ฮะก็คือเช้าๆเขาต้อง ทำกับข้าวใส่บาตรหรือทำบุญใส่บาตรอะไรเงี้ยน้องส้มนะฮะ เพื่อให้ชาวบ้าน มีกับข้าวทานมีอาหารทานกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่อย่าลืมนะครับ FC ทุกท่านแวะเวียนมาอุดหนุนกันได้นะครับพิกัดเดิมนะฮะ วันนี้ทานอะไรครับ
ซื้อขนมค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> นี่ฮะนี่ นายเพนก็จะขนมเนี่ยฮะ อุดหนุนเป็นลูกค้าที่อุดหนุนน้องส้มตลอดนะครับเนี่ยทุกวันนะครับเนี่ยฮะ นี่ฮะ
ซื้อกล้วยค่ะ
นี่กล้วยนะฮะนี่ เจ๊เพนบอกการันตีเนาะอร่อยนะครับเนาะลูกเล็กนี่อร่อยนะฮะนี่กล้วยเล็บมือนางนะครับ หวีละเท่าไหร่น้องส้ม
15 บาทจ้า
15 บาทนะครับนี่ฮะ
15 บาทเท่านั้น
นี่ฮะ อร่อยนะฮะทานอร่อยนะฮะกล้วยเล็บมือนางนะครับเนี่ย นี่แล้วก็ พร้อมขนมอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็หมดแล้วนะครับเนี่ยฮะ ประมาณ 7 โมงก็เก็บร้านแล้วนะครับ อันนี้
จ้า วันนี้มีข้าวจี่จ้า
มีข้าวจี่ด้วยนะฮะ ของคุณยายจิตนะครับ
มีข้าวจี่เด้อ ข้าวจี่อีสานบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อ
นี่นะฮะ คุณยาย
ข้าวต้มมัดจ้า
นี่ข้าวต้มมัดคุณยายนะฮะ นี่ฮะ
ต้มใส่เกลือจ้า
ครับ อร่อยนะครับ แอดมินชิมแล้วครับ เมื่อกี้ฮะ คุณยายให้ชิมหนึ่งลูก อร่อยมากนะครับ นี่ครับ
กดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะ
นี่นะฮะ นี่นะฮะ ข้าวจี่คุณยายจิตซอย 9 เด้อพี่น้องเด้อ นี่ฮะ
หน้าสมเกียรติซอย 9
นี่นะครับ นี่ฮะ ข้าวจี่นะครับ นี่ รีบมานะครับ มาช้าก็อดนะครับ FC ทุกท่านครับ นี่ครับ คุณยายก็ออกไปหลายชุดนะฮะ ขึ้นเตามาแล้วเนี่ย อันนี้ก็ทำการข้าวจี่ ทำการปิ้งแล้วย่างไฟอีกแล้วครับ นี่ฮะ ข้าวจี่นะฮะ สดๆ จากคุณยายจิตนะครับ รีบมาอุดหนุนกันได้นะครับผม พิกัดเดิมซอยเดิม นิมิตรใหม่ซอย 9 ฮะ นี่ ข้าวจี่คุณยายจิต แล้วก็ข้าวแกงน้องส้มนะครับ มาอุดหนุนกันได้นะครับ วันนี้ครับ
ยายเว้าบ่เก่งดอก
<laughs> นะครับ คุณยายจิตนะฮะ อย่าลืมมาอุดหนุนนะฮะ ครับผม สำหรับเช้านี้นะครับ เขมชาติขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ แล้วก็วันนี้ขอให้ FC ทุกท่านโชคดี สวัสดี มีชัยกันทุกคนนะครับ น้องส้มปิดคลิปให้แอดมินหน่อย
เช้านี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
ครับ
ช่องเขมชาติ ชาแนลด้วยนะจ๊ะ
ครับผมครับ
แล้วก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะคะ
ครับ ครับ
ซอย 9
ครับผม วันนี้ขอบคุณน้องส้มมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ